สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ
ไป กิน เอาตรงไหนฮะลูกใหญ่อ่ะเออ
เออ โอ้โห ระวังตกนะ
เอาเอาเนี่ยยังไม่ถอดไปลงมาตก
สอยมะนาวด้วยเพื่อน
เอาลูกไหนอ่ะ เนี่ย
เออ
ได้แล้ว
โอ้โห
นี่ครับ มะนาว
ได้แล้ว
ได้ไปกิน กับทำไปไปทำส้มตำนี่
ส้มตำ โอเค
โอเคเมื่อกี้ปีนเปียวอ่ามาก่อนปีนเอาไม่ถึงเนี่ย
เออ
เห็นไหม
ถึงไม่ถึงไม่ถึงเออเออ เป็นได้เหรอเพื่อน
พอได้พอได้พอได้
เออ
ผมทำเป็นทุกอย่างนั่นแหละกับข้าวอ่ะ
เออ เออ
อืม
ไม่ต้องเอานิ้วลงนะ
ไม่ไม่ไม่มี เอาแบบไหนอ่ะ
ฮะ
ตำแบบไหน <coughs> ปูปลาร้า
อ่า
โอเค
โอเคจะไป
อ่ะ ไม่ <laughs> สูงขนาดนั้นก็ให้กูไปปีน เสียงหัวเราะ
เออ
เอาก็มันสูงมันเอาไม่ถึงมันเอื้อมไม่ถึงให้ทำไงอ่ะ
จริงอ่ะ
อืม
ไหน
ไหนบอกเป็นไงวะ เป็นมันตอนใหญ่จังมันมีดมันไม่คมเนี่ยเอาแบบตอนแบบว่า
ตอนเดียวนี่คืออิ่มเลยอ่ะ
เออ ทำมันน้อยๆอย่างเพื่อน
อืม
ทำไมไม่ไม่เอาเปลือกมันด้วย
อุ้ย อุ้ยถ้าถ้าเยอะไม่อร่อยนะ
เหรอ
ตำส้มตำเออจริงๆ
เออ
ตำเยอะไม่อร่อย
เหรอ
อืม ชูรสเรามีไหม
มีมี
นะ
ขายไม่ได้
ได้หรอกหน้านี้ขายที่รถไปได้ไง มาบอก
ไม่ต้องกินแกนมันนะเพื่อน
กรอบดี
เออ เนี่ยมะละกอปลูกเล่นก็ได้กินครับเนี่ย มันต้นสูงใหญ่ครับ อ่ะถึงขั้นตอนการตำครับ ใส่กระเทียม
ใส่ไปแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
แต่น้อยๆคงไม่ต้องใส่ขนาดนี้ อืม สดๆจากต้นนี่แหละ
เออเอาเอาเอาไป
เนี่ย เนี่ย
มีมะเขือเทศด้วยเอาเก็บ
มะเขือเทศ
เอาลูกนี้
อะไร ไหน
เก็บมาสดๆก็เนี่ยมาตำกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตำตำพริกก่อน
ครับ
เพื่อนนะ เผ็ดหน่อยนึงนะเพื่อนนะ
ได้ครับ
ตำประมาณ มะเขือเทศ เขาเรียกว่าอะไรมะเขืออะไรวะมะเขือเทศมะเขือเปราะปะมะเขือเทศมะเขือเทศ ไอ้ลูกเล็กอืมมะเขืออันนี้อันนี้อันอันเมื่อกี้มะเขือเทศใช่ไหม
นี่นี่นี่ เออ
อันนี้มะเขือเทศ
โอ้ เอา
เอาความเปรี้ยวจากมะเขือเทศให้มันเยอะมันจะได้มีน้ำเยอะครับ แล้วใส่อะไรไหมมะนาวไหมใส่หน่อยนึงมะนาวบีบแล้วก็ใส่ทุกเปลือกมาเลยนะครับ
อันนี้อันนี้แหละมะเขือเปราะใช่ไหม
มะเขือเปราะอันนี้มะเขือเปราะ
น่ มะเขือเปราะแน่นอนฮะ
อ่า นี่ก็เก็บมาจากหน้าบ้านครับ เหลือเหลือเมื่อคืน
มะนาว
มีมะนาว
ใส่ไปทั้งเปลือก
โอเคโอ้โห
ป๊าบ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกป๊าบ
แค่นี้พอ
ครับแล้วเกลือตรงนี้ นี่อะไรอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อืมตอน
พอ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 
เออเออโอ้ตายแล้วตายแล้ว
อืมยังผัดเดียวเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้ชูรส
เออ
อืม
เอาเอา
โอ้หกหกหก
โอ้ โอ้
หก
โอ้โหมันขาดไม่ได้หรอก
โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับเนี่ยหอมมะนาวหอมมะขามเปียกนะ อืมไปไปทีนี้ก็ใส่วัตถุดิบพระเอกของเราพระเอกเลยพระเอกเลยเอามาอยากคิดไปเออ
โอ้โหกว่าจะได้กิน ตาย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 
เมนูเสี่ยงตาย
เออ
สีสันเริ่มมาครับอืมอืมเป็นไง
อ่ะลองชิมดิ สักคำก่อน
ร้าน
ปลาร้า
ใหญ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อือหือ
ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยครับพอดีกินคำใหญ่ไป
ครับ
อ้าวเนี่ยอะไรกัน
อร่อย
เออ คลิปนี้เนี่ย มาส้มตำครับนี่ อร่อยอร่อยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กรอบมากเลยมะกอกมะละกอ
ครับผม
โอ้ปากโววะล่ะ
ไปเชฟ
ครับครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
เชฟกระทะจวดครับ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ครับผมสวัสดีครับ